สวัสดีครับผมประมุขพรรคมาร รักในหลวงวันนี้จะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะครับบอกตรงๆว่าก็หามาพอสมควรแล้วเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ใช่ผมเป็นคนที่หรอกเขาจริงๆแล้วคนเราอ่ะ เขาเรียกว่ามือถือหรือว่าในส่วนของพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตใช่ไหมมันเป็นเขาว่าเป็น ปัจจัยที่5ของมนุษย์แล้วเนี่ยปัจจัย4มีอะไรบ้างก็มียามีอาหารเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมครับและอีกอย่างจำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยบางทียาไม่ป่วยก็ไม่ต้องกินนะแต่ว่าไอ้สิ่งเนี่ยบางทีถ้ามันไม่มีก็ลำบากนั่นคือสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์นั่นเองถูกไหมครับบางทีเราออกจากบ้านไปปั๊บเนี่ยลืมสมาร์ทโฟนหรือว่าลืมโทรศัพท์ทีเนี่ยเลี้ยวรถกัน drift กันเขาเรียกว่าดอกยางหายเลยนะฉะนั้นปั๊บโทรศัพท์มันก็เรียกว่าของคู่กายแล้วบางครั้งในการที่ว่าโทรศัพท์ปั๊บแน่นอนเนี่ยเราก็อยากให้โทรศัพท์เราดูดีใช่ไหมตกแตกทีเปลี่ยนหน้าจอเลยว่าไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำอะไรไม่ได้เลยก็คือรอยนิ้วมือซึ่งโทรศัพท์ที่มันมีอาการมันเงาหรือว่าสมาร์ทโฟนที่เหมือนว่าระดับ high-end สูงๆหรือว่าเวอร์ๆหรือว่าที่มันดูดีๆหน่อยเนี่ยไอการที่มีรอยนิ้วมือแปะไปตามร่องหลืบของตัวโทรศัพท์เนี่ยมันก็ดูแบบเสียมูลค่าไปฉะนั้นปั๊บสิ่งที่ผมทำก็คือหนึ่งคือเราจะพกในส่วนของผ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็เช็ดมันเข้าไปถูกไหมคำถามก็คือไอ้ผ้าอย่างเงี้ยที่เหมือนลักษณะเป็นผ้าแบบมันๆน้ำเลือดอย่างเงี้ยมันเช็ดรอยไม่ค่อยได้สุดท้ายผมก็ไปหาผ้าที่เป็นขนคล้ายๆผ้าชาโมอย่างเงี้ยก็มาเช็ดอีกคำถามมันคือกูต้องพกผ้าเยี่ยเนี่ยติดตัวตลอดเวลาหรือเปล่าใช่ไหมฮะหรือไอ้เนี่ยผมใส่แว่นด้วยอ่ะมันไม่กลายว่ากูก็ต้องเช็ดทั้งสองอย่างเลยแล้วมาครั้งหยิบล้วงไปปั๊บผ้าหายอีกเจริญพรกูต้องไปแว่นท็อปเจริญไปหาผ้าอีกเหรอวะสุดท้ายปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกูต้องใช้เสื้อกูเนี่ยเช็ดผ้าเช็ดแว่นเช็ดกระจกโทรศัพท์ไปอย่างนั้นตอนนี้ปั๊บก็เลยเอ๊ะมันจะมีอะไรบ้างที่มันสามารถทำให้มันเช็ดไอ้พวกอุปกรณ์โทรศัพท์หรือของที่มันวาวได้อย่างเงี้ยซึ่งก็ไปเจอตัวนี้คือในส่วนเขาเรียกว่า Magic Pad อย่างนี้นี่เองนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าใช้ทำความสะอาดในส่วนของหน้าจอซึ่งมันจะเป็นอย่างไรเราก็จะมา unboxing กันณบัดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ มันแกะมาก็กระดาษก็จะเป็นกระดาษลักษณะธรรมดาไม่มีอะไรแล้วแกะมาก็จะเป็นแผ่นหนึ่งแผ่นแล้วก็ Magic Pad หนึ่งตัวเป็นลักษณะนี้นะครับผมเมื่อลอกออกมาปั๊บอย่างเงี้ยฮะลอกออกมาเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะ เมื่อเราแปะวิธีการใช้งานข้างหน้ามันอ่ะมันเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับผมคือที่สามารถจะเช็ดไอ้ในส่วนของตัวหน้าจออย่างนี้เอาไอ้ตัวที่เป็นลายเช็ดอย่างนี้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยที่เช็ดที่ติดแล้วนะมึงก็เช็ดอย่างเงี้ยซึ่งผมบอกเลยว่าเช็ดได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวนะดูเช็ดไปเลยนะฮะ โอเคเช็ดได้เรียกว่าอะไรที่มือหายนะครับผมเมื่อกี้พูดไปน้ำลายกระเด็นใส่หน้าจอก็เช็ดได้หายก็ค่อนข้างจะเรียบเลยอ่ะมันปกติใช้ผ้าพวกนี้เช็ดใช่ไหมมันจะมีรอยริ้วๆอันนี้คือมันกวาดเรียบก็เรียกว่าทำความสะอาดได้คลีนก็สมฉายามันแล้วก็มันตั้งชื่อว่าไมโครคลีนอ่ะก็คือมันก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างโอเคแต่ที่ชอบที่ซื้อได้มาเนี่ยอันนี้คือมันเป็นในส่วนข้างหลังมันเป็นซิลิโคนมันบอกว่าแปะปั๊บเป็นอย่างเงี้ยมันติดเลย นะครับผมไม่ร่วงแน่นอนนะครับแล้วเราสามารถแกะไปปั๊บเนี่ยไอ้ตรงเวลาแกะปั๊บไอ้ตัวนี้จะไม่เป็นรอยกาวเลยทั้งสิ้นเพราะตัวนี้คือในส่วนของไอ้ตัวซิลิโคนเนี่ยเป็นตัวดูดนะครับผมไม่มีรอยกาวสามารถแปะที่หน้าจออย่างนี้ได้เลยเนี่ยแล้วก็ไม่มีรอยกาวธรรมดามากเขาเคลมขนาดที่ว่าสามารถที่จะเช็ดหน้าจอเลนส์คอมเลนส์ในส่วนของตัวกล้องได้เลยด้วยซ้ำผมก็เอาในส่วนของอะตอมิกตัวโปรผมเนี่ยนะที่ไอ้แคนนอนผมไอ้นิคอนผมเนี่ยมาเช็ดเลนส์ให้ดูเลยอย่างนี้เลยนะครับผมอย่างเงี้ยไม่น่ามีนี่ไม่แน่จริงไม่กล้าทำต่อให้มันใส่ฟิลเตอร์ก็เถอะแต่มันก็ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่กล้าทำหรอกเลนส์จอ เลนส์กล้องอ่ะมันก็ค่อนข้างเสี่ยงแต่ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามันใช้ได้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเรียกว่าเป็นแบบเป็น clean ด้วยแล้วทำความสะอาดแบบค่อนข้างปึกด้วยเรียกว่าอะไรที่มันมีอาการใสๆวาวๆก็เช็ดได้หมดหรือแม้กระทั่งในส่วนของอ่ะอย่างเราเป็นคนเล่นมีดเราก็จะมีมีดมาที่มันมีดตระกูลอุทัยเนี่ยก็คือมีดที่มันค่อนข้างวาวใช่ไหมฮะคนเล่นมีดปั๊บเนี่ยปัญหาอย่างนึงก็คือมีดน่ะ หลายๆคนกลัวน้ำมันเกิดสนิมแต่ว่าจริงๆคนที่รู้เรื่องก็คือเหงื่อคนเนี่ยมันทำให้เกิดสนิมมากที่สุดแล้วฉะนั้นปั๊บไอ้บางคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างเงี้ยก็หยิบมีดมาแล้วก็ทำอย่างเงี้ยคมไม่น่าคมไม่น่าคมไม่น่าโอ้โหมันจะไม่คมเพราะมึงเนี่ยเหี้ยเพราะว่าไอ้เหงื่อรอยนิ้วมือเนี่ยโดยเฉพาะมีดตระกูลของมีดไทยเนี่ยฮะมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายอย่างเงี้ยฮะแปะปั๊บเนี่ยจะเป็นรอยนิ้วมือแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยปั๊บเป็นรอยนิ้วมือแล้วอย่างเงี้ยต้องตามล้างตามเช็ดตลอดแล้วบางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเช็ดนะครับแล้วจะพกผ้าอย่างนี้ไปเช็ดแล้วเกี่ยวขาดเองแล้วบางคนชอบมีดคมด้วยชั่วไปขาดยันเง่านิ้วอ่ะอันนี้ทำให้เหมือนกับว่าช่วยลบรอยคมรอยไม่ใช่รอยคมรอยนิ้วมือในส่วนของตัวมีดได้ด้วยก็โอเคระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็ดีเลยแล้วครับเนี่ยก็เหมือนว่าพกมีดให้มันเงาได้ตลอดเวลาก็ใช้ได้นะครับก็รวมถึงในส่วนของมีดกึ่งเคียวก็ใหญ่เงาๆอย่างเงี้ยก็สามารถเช็ดได้เหมือนกันถ้ามีริ้วรอยอะไรหรือว่าโดนฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็สามารถเช็ดได้ไม่ให้มันเกิดสนิมได้ง่ายอะไรอย่างนี้ลักษณะนี้ตัวอย่าง นะฮะแต่จุดเด่นก็คือความเป็นจริงแล้วโทรศัพท์นะ เขามีการวิจัยจากสแตนฟอร์ดมาแล้วว่าสแตนฟอร์ดไม่ใช่ฮอกวอตส์ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะเหี้ยก็คือเหมือนกับว่าคนเราหยิบโทรศัพท์กันบ่อยนะฮะผมไม่รู้ว่าอัตราส่วนที่คนไทยใช้มือถือคือคนไทยปัจจุบันเนี่ยมีประมาณเกือบ90 ล้านคนผมว่ามันใช้มือถือมันก็ประมาณราวๆนั้นคือมันเยอะคือทุกคนต้องมีมือถืออาจจะเป็นแบบรุ่นต่ำสุดถึงรุ่นสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยมันมีมือถืออยู่แล้วล่ะแต่สุดท้ายปั๊บไอ้การที่หลีกเลี่ยงมันคือการเช็ดหน้าจอฉะนั้นปั๊บไอ้การที่เราเลือกจะพกผ้าอย่างนี้หรือจะเลือกพกผ้าอย่างนี้หรือจะเลือกเสื้อกูเช็ดอย่างนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมีจุดขายอย่างนึงคือตัว Magic Pad เนี่ยในส่วนของบริษัทที่ทำเนี่ยเขาสามารถบอกได้เลยว่าเราสามารถทำออกแบบนะครับตัดเป็นในส่วนของตัวสกรีนเป็นโลโก้ในส่วนของบริษัทคุณได้หรือทำเป็นนามบัตรก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวประชาสัมพันธ์เป็นโฆษณาเป็น advertising เพราะว่าเวลาเราแปะปั๊บเนี่ยเราจะแปะอย่างนี้เห็นไหมครับแปะข้างหลังอย่างนี้นะครับเวลาโทรศัพท์ก็ปั๊บฮัลโหลแฮะมันก็โฆษณาในตัวเลยนะฮะแต่ผมนี่ไม่ได้โฆษณาให้ใครก็เลยเอาเป็นลายดอกลายไพ่มานะครับผม คำถามก็คือบางคนใช้อยากต้องการความคุ้มไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้กี่ครั้งอันเนี้ยเช็คมาแล้วก็คือมันสามารถซักได้อะ500 ครั้งถึง1,000 ครั้งคือมันใช้ได้ยาวๆจนกว่าจะพีชีพไปข้างอยู่แล้วขาดที่หายไปวอดไปเลยคือเท่าไหร่ถ้ามันเลอะปั๊บก็ซักแล้วเอามาใช้ใหม่ตากให้แห้งนิดนึงแล้วก็มาใช้ใหม่แล้วมันก็แปะได้เหมือนเดิมเนี่ยครับผมอุ้ยหลุดชิบหายไม่แน่แปะเนี้ยได้เหมือนเดิมเนี่ยครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ยมันก็เหนียวดีอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ความชัดเจนผมก็ไม่อยากถอดซิลิโคนเพราะว่าผมก็ซื้อมาให้เราใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยรอยมือถือเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นรอยอย่างเงี้ยหรือว่าหน้าจอก็แบบเนี่ยมันจะเป็นรอยเนี่ยดำๆอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะก็เช็ดค่อนข้างจะขาดเลยทีเดียวก็เรียกว่าเยี่ยมนะครับผมตัวนี้นะฮะไม่ขายตามพารากอนเนี่ยที่ไปซื้อเนี่ยก็ประมาณ139 บาทนะครับแต่ถ้าติดต่อผมก็มีราคาพิเศษให้ยาขายของนิดหน่อยนะครับหรือว่าใครอยากทำมาหาแดกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบริษัทที่สนใจว่าอยากจะโฆษณาในส่วนของสินค้าตัวเองให้มันดูมีกลิ่นหรือว่ารู้สึกว่าอยากให้มันมีลูกเล่นนะเรียกว่าใช้ในส่วนของผู้บริโภคอย่างเงี้ยเป็นตัวในส่วนของตัวการกระจายสินค้าตัวเองอาจจะเป็นตอนนี้ที่เห็นก็มียูนิโคก็ใช้ในส่วนของตัวเนี้ยหรือว่าในส่วนของเลกาซี่บริษัทใหญ่ๆก็เริ่มหันมาใช้ตัวนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยปตทเป็นรูปก็จิอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนกับว่าแถมฟรีไปเลยซื้อครบ 1,500 ได้สินค้าได้อันนี้หนึ่งตัวอะไรเงี้ยก็แปะตรงเนี้ยมันกลายเป็นการโฆษณาบริษัทตัวเองในตัวนะแล้วก็ในส่วนของคนที่ใช้เนี่ยก็ใช้ได้จริงด้วยอย่างเงี้ยฮะและคำถามก็คือบางคนชอบความเรียบไอ้ตัวนี้แปะแล้วปั๊บเนี่ยมันแทบจะเสมอกันในส่วนของตัวโทรศัพท์ด้วยซ้ำเห็นไหมฮะมันไม่คือวางปั๊บเนี่ยมันจะไม่นูนออกมาเนี่ยมันเจ๋งตรงนี้ครับผมแล้วมันก็จะไม่หลุดด้วยนะฮะ เนี่ยมันต้องง้างเป็นการง้างและการหยิบแล้วว่าหยิบใส่โทรศัพท์แล้วเก็บใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยโทรศัพท์ใส่กระเป๋าปั๊บล่วงมาอย่างเงี้ยไม่หลุดนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมว่าค่อนข้างจะเอาเป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับคนที่หัวคิดทันสมัยแล้วก็เหมือนกับว่าคนที่อยากจะทำมาหากินในรูปแบบที่ไม่ซ้ำใครเพราะตรงนี้มันมีอยู่เจ้าเดียวเพราะว่าในส่วนของตัวไมโครไฟเบอร์อย่างเงี้ยข้างหน้าเนี่ยเราทำมาจากในส่วนของสินค้าจากญี่ปุ่นนะฮะก็เหมือนว่าผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างเป็นพรีเมียมพอสมควรนะครับผมตัวนี้ใครสนใจอยากได้ก็มีหลายลายและรับสั่งทำด้วยนะครับสำหรับในส่วนบริษัทใหญ่ๆหรือเครือใหญ่ๆหรืออยากจะเป็น gift set ให้ลูกค้าอย่างเงี้ยก็ติดต่อผมมาได้นะครับก็ไม่มีปัญหาก็รับออกแบบแล้วก็ในส่วนของรับขายปลีกขายส่งแล้วแต่เลยตอนนี้ก็สามารถคุยในส่วน Facebook มาเดี๋ยวผมจะส่งในส่วนของตัว Facebook ของผมไปให้ในส่วนของข้างล่างตรงนี้ในส่วนของเนื้อหาของคลิปนะครับก็ขอจบการ Review สั้นๆของ Magic Pad ในส่วนว่าใครๆก็แล้วแต่ทุกคนใช้มือถือแล้วจะให้มือถือของส่วนของคนที่เดินไปทำงานเนี่ยเป็นตัวหนึ่งโฆษณาของเราก็ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจรวมถึงว่าคนปกติปั๊บที่ไม่อยากเป็นอยู่ใต้แบรนด์ใครตรงนี้ก็จะมีลายเราสำหรับออกแบบเป็นเรื่องเป็นส่วนตัวของคุณให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงอยู่ที่จำนวนการซื้อนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากขายปลีกก็สามารถติดต่อมาได้อันนี้คือก็มีราคาพิเศษให้หรือซื้อทีละชิ้นก็ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกันรับทุกแบบมาแหละนะครับผมก็ขอจบการ Review สั้นๆในส่วนของสินค้าที่ผมว่ามันเป็นกิมมิคที่น่าสนใจและเป็นลูกเล่นที่เรียกว่าค่อนข้างสะดวกเลยในส่วนของตัว Magic Pad หรือว่า Micro Clean ตัวนี้ไป นะครับผมก็ติดต่อมาครับอันเนี้ยอย่างย้ำอีกทีข้างหน้าเป็นไมโครไฟเบอร์เช็ดในส่วนของได้ทุกเลนส์ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กล้องหรือว่าในส่วนหน้าจอโทรศัพท์แว่นตานะครับผมหรือว่าในส่วนของของมันวาวอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งไปแดกข้าวมันไก่จะหยิบปาท่องโก๋มาปั๊บหยิบโทรศัพท์มาปั๊บลืมฟลุดมาอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามึงไม่ควรทำแต่เนี่ยหยิบปาท่องโก๋อะไรเงี้ยอันนี้ก็เช็ดออกนะอันนี้ไม่ใช่แบบมันๆแล้วมันเช็ดไม่ออกมันก็เอาอยู่เหมือนกันอ่ะ ทุกอย่างมีดีมีเสียนะครับผมพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้ว Magic Pad เนี่ยมันติดไม่ได้ มีแค่2อย่าง1คือเคสโทรศัพท์ที่เป็นขนหมาขนแมวขนไก่ขนฮามอยอะไรอย่างนี้ติดไม่ได้อย่างที่2คือหนังมนุษย์อย่างเงี้ยหรือว่าหนังควายอะไรคือแบบเคสที่เป็นหนังอะไรอย่างเงี้ยมันติดไม่ได้รองเท้าติดไม่ได้นั่นติดได้หมดแกะง่ายติดได้เวลาติดปั๊บเนี่ยให้มันแน่นหน่อยแล้วก็ไม่ออกแล้วนะครับก็ไม่ต้องพะวงเรื่องของหน้าจอเป็นรอยอีกต่อไปครับจบการ Review สั้นๆไปเท่านี้นะครับสนใจก็ติดต่อมาครับผมประมุขพระมารและในหลวงครับผมไงก็ลองกิ้งกลางมาสอบถามกันได้นะครับผมขอบพระคุณมากที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ